คดีที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครอง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมได้นำสาระความรู้นะครับ เกี่ยวกับ คู่มือในการดำเนินคดีปกครองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครอง นะครับ ในการที่เราจะไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเนี่ยต้องมาพิจารณานะครับว่าคดีที่เราจะยื่นฟ้องนั้นเนี่ยอยู่ในอำนาจของศาลปกครองหรือไม่ ซึ่งมีข้อพิจารณาต่างๆเนี่ย ดังนี้นะครับ1เนี่ยคดีพิพาทนั้นนะครับเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับ การที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐได้ออกกฎคำสั่งโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับ เช่นอะไรบ้าง เช่นกฎกระทรวงกำหนดเวลาเปิดหรือปิดสถานบริการ ระเบียบมหาวิทยาลัยที่กำหนดให้นักศึกษาต้องทำวิทยานิพนธ์เป็นภาษาอังกฤษ หรือกรณีผู้ฟ้องคดีเห็นว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นปฏิเสธการออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือกรณีผู้ฟ้องคดีเห็นว่าผู้บังคับบัญชามีคำสั่งลงโทษทางวินัยโดยไม่เป็นธรรมเป็นต้นนะครับ 2. คดีที่เกี่ยวกับการกระทำทางกายภาพโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย เช่นกรุงเทพมหานครเนี่ยหรือย้ายสะพานลอย เทศบาลก่อสร้างระบบประปา องค์การบริหารส่วนตำบลรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของประชาชนเป็นต้นนะครับ 3. คดีเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรนะครับ เช่นกรณีที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นละเลยต่อหน้าที่ไม่ตรวจตราและออกคำสั่งให้เจ้าของอาคารรื้อถอนอาคารที่ก่อสร้างหรือต่อเติมโดยไม่ได้รับอนุญาต กรณีที่เจ้าพนักงานที่ดินดำเนินการออกโฉนดที่ดินล่าช้าเกินสมควรเป็นต้นนะครับ 4. คดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐอันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายหรือจากกฎคำสั่งหรือจากการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว ล่าช้าเกินสมควรเช่นการที่เจ้าพนักงานที่ดินออกคำสั่งเพิกถอนโฉนดที่ดินโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายและผู้ฟ้องคดีเนี่ยเรียกค่าเสียหายดังกล่าวเป็นต้น 5. คดีพิพาทเกี่ยวกับความรับผิดอย่างอื่นของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเช่นคดีเกี่ยวกับค่าทดแทนการเวนคืนคดีเกี่ยวกับค่าทดแทนการรอนสิทธิ์ในการวางสายไฟฟ้าสายโทรศัพท์วางท่อประปาท่อก๊าซ 6. คดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง เช่น ข้อพิพาทเกี่ยวกับสัญญาจ้างเอกชน ก่อสร้างถนน สะพาน อาคารเรียน หรือข้อพิพาทเกี่ยวกับการเรียกเก็บค่าสัมปทานตามสัญญาสัมปทาน ป่าไม้ ทำไม้ป่าชายเลน หรือสัญญาที่หน่วยงานทางปกครองทำกับข้าราชการที่ได้รับอนุญาตให้ลาศึกษาต่อเป็นต้น 7. คดีที่มีกฎหมายกำหนดให้หน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ฟ้องคดีต่อศาลเพื่อบังคับให้บุคคลเนี่ยกระทำหรือละเว้นการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใด เช่น กรณีเจ้าหน้าที่ของกรมเจ้าท่า ฟ้องคดีต่อศาลปกครอง เพื่อมีคำสั่งให้เอกชนเนี่ยรื้อย้ายแพที่จอดกีดขวางทางน้ำ กรณีเจ้าพนักงานท้องถิ่นฟ้องคดีต่อศาลปกครอง เพื่อมีคำสั่งให้จับกุมและกักขังบุคคลซึ่งมิได้ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น ตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารเป็นต้นนะครับ 8. คดีที่มีกฎหมายกำหนดให้อยู่ในอำนาจของศาลปกครอง เช่น กรณีที่ฟ้องขอให้เพิกถอนคำชี้ขาด หรือบังคับตามคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการเกี่ยวกับสัญญาทางปกครองเป็นต้นนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลปกครองนั่นเองนะครับ สามารถที่จะยื่นฟ้องต่อศาลปกครองได้นะครับ